เปิดแชทลับตาลโลกใบที่หนึ่งนกอุษณีย์ห่วงจั๊กจั่นถูกคนเลวรายล้อมลั่นรอความจริง หลังจากกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาสำหรับนางเอกสาวอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่ออกมาเปิดใจผ่านรายการหนึ่งโดยเชื่อว่าอดีตผู้จัดการส่วนตัวเป็นคนปล่อยข่าวว่าเธอเป็นโลกใบที่2ของว่าที่สามีอย่างเควัฒนา จากนั้นอาบีอดีตผู้จัดการก็ได้โพสต์ชี้แจงไม่เคยคิดร้ายกับจั๊กจั่นแม้แต่น้อย ล่าสุดดาราสาวอย่างนกอุษณีย์นะครับเพื่อนสนิทในวงการได้เปิดแชทลับออกมาแฉ เพื่อเป็นการยืนยันว่าตาลโลกใบที่หนึ่งมีตัวตนจริงพร้อมกับรีโพสต์ของอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นพร้อมกับระบุครับว่าสืบเนื่องจากมีคนพูดว่าอาบีให้ข่าวทำลายจันขอยืนยันว่าพวกเราไม่เคยให้ข่าวใครทั้งสิ้น นอกจากตอนที่ข่าวมันออกมาแล้วอาบีจึงไปขอร้องพี่บุ๋มปนัดดาให้ช่วยเพราะเชื่อว่าจันโดนหลอกและไม่รู้เรื่องจริงๆ ถึงแม้ตอนนี้จันจะไม่เชื่อและถูกรายล้อมไปด้วยคนเลวๆบางคนก็โง่และสารแนแต่ความลับไม่มีในโลกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเมื่อวันหนึ่งความจริงเปิดเผยขอให้มึงรู้ไว้ว่าพวกกูยังอยู่ตรงนี้รักและหวังดีกับมึงเหมือนเดิม นอกจากนี้นั้นครับนกอุษณีย์ก็ยังได้โพสต์ IG Story ว่าผู้หญิงที่ยอมให้ผัวไปหลอกผู้หญิงคนอื่นแต่งงานด้วยยอมปิดปากเงียบเพราะได้เงินหลายล้านแล้วมาพูดว่าไม่ต้องสนใจเราไม่ได้ทำอะไรผิด คุณคิดว่านี่ต้องเลวขนาดไหนคะถึงคิดได้แบบนี้ #ด่าลอยๆ #ก็มันไม่มีตัวตนส่งข้อความพร้อมกับเปิดแชทการสนทนาของบุคคลที่ถูกระบุอ้างว่าชื่อลูกตาลก่อนที่จะลบโพสต์แชทดังกล่าวออกไป เป็นโพสต์ข้อความล่าสุดเพื่อนสนิทของจั๊กจั่นครับอย่างดาราสาวนกอุษณีย์ที่ได้โพสต์เอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ